พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Lost in Dreamland เกมมือถือแนว Asymmetrical 5v2 นะครับ หรือก็คือการต่อสู้ระหว่าง 2 ฝ่ายที่มีจำนวนคนไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยมุมมองมันจะมาจากด้านบนนะครับ แล้วก็มี skill ให้ใช้งานอย่างกับแนว MOBA เลย และนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปเปลี่ยนในระบบตั้งค่าของเกมได้เลย ส่วนโหมดการเล่นจะมี 2 โหมดใหญ่ๆนะครับ ก็คือตรงนี้ด้านขวาล่างจะเป็น Rank Match นะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเล่นฝ่ายไหนนะครับ แล้วก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วยนะ ก็ถ้าเกิดฝ่ายนี้เล่นได้ 5 คนใช่ไหมก็ชวนเพื่อนอีก 4 คนเข้ามาได้เลย และ Rank เนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับ ระหว่างผู้หลบหนีแล้วก็นักล่า นอกจากนี้ยังมีโหมดการสร้างห้องเล่นเองด้วยดูด้านบนตรงนี้เนี่ยแหละเราสามารถที่จะชวนเพื่อนอะไรกันเข้ามาได้เลยเต็มที่ครับงั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นเป็นผู้หลบหนีให้ดูก่อนเลยกันละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงโอเค เริ่มเกมได้นะครับ มาถึงก็อัพ skill ที่คิดว่าได้ใช้ก่อนเลยนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันจะมี skill พุ่งแบบนี้ครับ เอาไว้หลบเนาะ แล้วดูที่ minimap ได้เลยด้านซ้ายบนนะครับ เขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าเราต้องไปซ่อมที่ไหนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกรงนะ ก็คือถ้าเกิดฝ่ายผู้ล่าเนี่ยมันล่าเราได้ มันก็จะจับเรามาขังในกรงนั่นแหละ เอ๊ะเดี๋ยวนะ อยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ใช่ไหมโอเค นี่ไงเจอนาฬิกาแล้วครับ ก็เข้าไปทำการซ่อมแซมได้เลยครับ แล้วก็เมื่อเราซ่อมไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะมีตัวนาฬิกาขึ้นมา ให้เราแตะที่หน้าจออีกครั้งหนึ่ง โดยที่ให้เข็มนาฬิกามันตรงกันพอดีนะ โอเค ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใช้เวลาเกือบ 2 นาทีนะครับ แล้วผมก็เห็นเพื่อนเราโดนตีล้มไปแล้วด้านบนนะครับ ไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่าไหมไหนๆแล้วก็มี skill ครบแล้ว ลองไปช่วยเพื่อนดูหน่อยดีกว่าครับ มีศัตรูกำลังลากเพื่อนเราไปเลยครับ ดูที่ minimap ได้นะครับมีบ่อนะครับ เดี๋ยวผมวิ่งไปเลยแล้วกัน มีอีกอันนึงเป็นพุ่งด้วย ไปช่วยเพื่อนก่อน นี่ไง อยู่ใกล้ศัตรูแล้วครับ จะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองนะ เฮ้ย มันลากเพื่อนเราไปไหนอ่ะ มันไม่ขังเว้ย มันไม่ขัง สงสัยลากเล่น แล้วก็กระโดดได้ด้วยนะ ข้ามสิ่งกีดขวาง อยู่ไหนจ๊ะ ผมง้างยิงเลย เอ้ย เอ้ย มาเด้ มาเด้ เป็นไงล่ะ สู้กลับได้แบบนี้อย่างชอบ ผมว่าถ้าเกิดตั้งตี้5คนมาลุมเนี่ย ผมว่าเอาลงนะ <laughs> เอ้ย ตามตามตามนี่ตามตามตามจะเอาลงแล้ว เออ ถ้าเกิดเราเอาศัตรูลงนะครับศัตรูจะต้องรอเกิดประมาณ 12 วินาทีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความมันกันแล้วกันครับ เอาเฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่แน่มาทำไม เฮ้ยตัวนี้เลือดเต็มว่ะ เดี๋ยวผมป่วนก่อนผมป่วนก่อน เอ้ยโดนโดนโดน เอ็งไล่เพื่อนข้าเหรอ อุ้ยมันมีแปลงร่างด้วยว่ะ เอ็งไล่เพื่อนข้าเหรอ อุ้ยมา2ตัวเลย แต่ผมมีบล็อก แล้วไงเรามันสนใจคนอื่นไม่สนใจผม อ๋อเพราะว่าเพื่อนเราจะตายแล้วนี่เอง อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง frame rate ร่วง อุ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน เอ้ยได้มาดิมาดิ อุ้ยโอ้มันจะโดดใส่ผมแต่ว่าเลือดมันหมดแล้วเลือดมันหมดแล้ว สรุปนาฬิกาไม่ซ่อมแล้วฆ่าคนดีกว่ามันกว่าเยอะ เอ้ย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 เจอศัตรูมาอีกแล้วเอาสิครับเอาสิครับเฮ้ยช่วยกันลุมหน่อย อ้าวยืนเอ๋อเหรอยืนเอ๋อเหรอ ยืนเอ๋อเหรอโอ้โหมันไม่ได้เอ๋อมันใส่ skill ใหญ่ผมกดบล็อกก่อน มี heal อยู่ตรงนี้ตามมาดิตามมาดิพี่เก็บของ heal เรียบร้อยเรียบร้อยไปหาของ heal ก่อนดู minimap ได้ด้านซ้ายบนที่เดิมมีบอกแทบทุกอย่าง หลังจากที่ไขกุญแจนาฬิกาครบแล้วทั้ง7ที่นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยไปที่ประตูหัวใจต่อเลยนะครับก็ต้องทำการแก้ไขอีกเนาะเพื่อที่จะปลดล็อกประตูขั้นสุดท้ายนะครับแล้วก็หนีออกไปให้ได้เท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมไปเล่นฝ่ายล่าบ้างดีกว่าครับเพราะผมรู้สึกว่าฝ่ายหนีมันได้เปรียบยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูเลยก็แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดเป็นฝ่ายล่าเนี่ยมันจะมี skill 2 skill นะจะไม่เหมือนฝ่ายหนีใช่ป่ะฝ่ายหนีมี skill เดียวนะฮะแล้วก็ไม่มีกระโดดแล้วนะมีแต่การปีนแทนนะครับก็อาจจะช้ากว่ากระโดดเล็กน้อยเอ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นศัตรูอยู่ด้านบนครับผมว่าผมไปเลยดีกว่า ไปไหนจ้า อันนี้โดดข้ามเหรอ เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน นี่เห็นไหมเราเดินเร็วกว่านะครับ อันแน่โดนไปอีกหนึ่งทีแต่เราตีรัวๆไม่ได้นะมันมีเหมือนกับ stack เก็บไว้นะท่านผู้ชมดูดีๆนะ เฮ้ยหลุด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 เดี๋ยวเอานี้ละกัน skill เดิน skill เดินดิโอ้โหนี่เองแล้วก็ damage เรียบร้อยจับกลุ่มเลยจับกลุ่ม ตรงนี้มีที่ขังพอดีครับขังเลย เยี่ยม อันนี้ก็เขาจะออกจากบริเวณนี้ไม่ได้นะครับเป็นที่คุมขังนะครับและในกรณีที่ฝ่ายหนีอ่ะถ้าจะมาช่วยเพื่อนอ่ะก็คือต้องยิงกรงตรงนี้ทิ้งนะครับมันถึงจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยหลุดจากตรงนี้ไปได้ โอ้โอเจอคนล้มพอดีเลยครับสงสัยเพื่อนเราอีกคนนึงตีทิ้งไว้ไง โอเคก็จับมาปล่อยตรงนี้เลยละกัน แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะด้านล่างผมเห็นใน minimap ครับว่าด้านล่างเขาทำการซ่อมอยู่ แล้วผมรำคาญแสงไอ้นี่มากเลยมันแนะนำว่าให้เราเฝ้าหรือว่าแคมป์ไว้นะครับไม่ให้มีใครมาช่วยครับแต่ผมชอบล่ามากกว่าครับ <laughs> bye bye เรียบร้อยจับกลุ่มเหมือนเดิมแถวนี้มีกรงไหม มีอยู่ด้านขวาครับแล้วผมเจอร่องรอยของคนด้วยครับมันแจ้งอยู่ใน minimap นะครับด้านซ้ายบนเลยครับ เดี๋ยวผมไปขังไว้แถวนี้ก่อน ตอนนี้ผู้รอดชีวิตตายไป2คนแล้วนะครับ ผมขังไว้แล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่มาช่วย โอเคขังไว้ อีกคนหนึ่งอยู่แถวนี้เลยครับมันแจ้งเตือนอยู่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพียบเลยมาช่วยเพื่อนปะเนี่ย เดี๋ยว นี่ไงเจอละไม่ช่วยเพื่อนด้วย ผมก็มุดเลย ทำอะไรจ้าโอ้ยมันยิงสวน แล้วไงครับแล้วไงครับผมคอมโบเข้าให้อ้าวข้างล่างมีคนนึงไม่เป็นไรจับไอ้นี่ขังก่อน นี่ถ้าเกิดผมจับขังอีกคนนึงคือจบแล้วนะเนี่ยเพราะว่าเราทำฝ่ายศัตรูล้มหมดครบทุกคนแล้วครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้นะครับมันก็จะมีแค่ส่วนที่เป็นจดหมายเท่านั้นเองนะครับและในความเป็นจริงเราไม่ต้องเดินในแมปก็ได้นะเราสามารถคลิกที่บริเวณเมนูได้เลยมันจะอยู่ด้านซ้ายบนหรือขวาบนอ่ะถ้าขวาบนก็จะมีจดหมายอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับลองดูกันละกันเนาะเผื่อเขาแจกของ ส่วนข้างๆจดหมายด้านขวาบนจะมีการเตรียมตัวนะครับคือเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีการให้เราเนี่ยมาเลือก perk ต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องมีแต้ม Echo ก่อนก็ที่เราได้จากจดหมายเมื่อกี้แล้วก็ได้จากการเล่นนั่นแหละ และถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวละครนะครับดูด้านขวาบนตรงนี้นะมันก็จะเปลี่ยนได้ทั้งคนที่เป็นนักล่าแล้วก็ผู้หลบหนีนะครับอันนี้ก็มาเซตให้เรียบร้อยแล้วกันชอบคนไหนก็อย่าลืมมาอัปเกรด perk อะไรพวกนี้ด้วย ส่วนข้างๆกันอีกอันนึงคือระบบตัวละครนะครับก็คือเกมนี้เนี่ยเขามีตัวละครให้เราใช้เบื้องต้นเยอะอยู่แล้วนะครับจะมีแค่บางคนที่เขาล็อกเอาไว้ถ้าเกิดเราอยากได้เนี่ยก็สามารถซื้อได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับก็มีทั้งการตั้งค่าเสียงแล้วก็กราฟิกซึ่งผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะแต่ทำไมภาพมันยังแตกอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนภาษาก็พูดตั้งแต่ต้นคลิปไปใช่ไหมว่าเปลี่ยนภาษาไทยได้ที่นี่เลยครับ